สำหรับคลิปนี้ส่งต่อพอได้รู้ข่าวน้องลีโออธิปหลังลงจากคอนเสิร์ตดาวจรัสฟ้า น้องมีโพสต์สามโพสต์ด้วยกันนะครับ โพสต์แรกความประทับใจระหว่างเดินทาง เมื่อคุณแม่ตามมาให้กำลังใจแต่ไม่ได้ถ่ายรูปในงาน เห็นรถรีบเทียบท่า ขอสักหนึ่งแชะก็ได้อยู่นะ ไว้ถ่ายงานหน้าครับ ส่วนโพสต์ที่สองน้องมีโพสต์ขอบคุณคุณแม่โฉมฉายอรุณฉานพร้อมคำชื่นชมของคุณแม่ น้องมีโพสต์ขอบคุณคุณยายโฉมฉายอรุณฉานและทีมงานทุกท่าน ขอบคุณบ้านรักลีโอ ดาวจรัสฟ้าสองห้างฟินิกซ์ประตูน้ำลีโออธิปขอบคุณทุกการ support
ไอ้ลูกเรามีแต่ไถแม่ทำไง ดีมากลูกทำมากินนะคะแล้วก็มีสัมมาคารวะที่ดีมีแม่แม่ที่รักเราน้อยคนที่เราจะประสบความสำเร็จให้คนที่ไหนก็ไม่รู้เขารักเราโดยใช้บทเพลงเป็นสื่อข้อหนึ่งเลยต้องเสียงดีนิสัยดีมารยาทดีแล้วก็ต้องดีครบละไม่เหมือนในพวกนี้แหละ ค่ะคือก็ขอแสดงความยินดีกับลีโอด้วยประสบความสำเร็จขอเสียงปรบมือดังๆ แชมป์แชมป์กี่สมัยนะลูก
สองร้อยครับ
แชมป์สองร้อยสมัยค่ะ โอ้โหสุดยอด ได้บุญค่ะ เขาอันนี้เขาไม่เขาเป็นนักร้องปลดหนี้หมดเหลือแค่สองร้อยสมัยไอ้นี่คู่นี้นักร้องสร้างหนี้ ขอบคุณลีโอมากลูกขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วนี่พี่เอเป็นไงหมดเนี่ย
และโพสต์ล่าสุด จบไปอีกงานขอบพระคุณทุกท่านที่ไปให้กำลังใจ ขอบคุณมาลัยบ้านรักลีโอ ห้างฟินิกซ์ประตูน้ำลีโออธิปดาวจรัสฟ้าสอง